ในการต่อเติมห้องครัวหลังบ้าน ถ้าไม่ได้ลงเสาเข็ม ไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยมหรือไมโครไพล์จะเกิดการทรุดตัวของพื้นหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เทคอนกรีตหรือไม่ได้เททรุดตัวอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ยืนอยู่บนเสาเข็ม พื้นตรงนี้ on ground หมดนะครับ ทีนี้ในการทรุดตัวมันจะเกิดโพรงเกิดร่อง พื้นตรงนี้นะครับนี่คุณดูได้เลย ผมสามารถเอามือนะครับ สอดเข้าไปได้เลย นี่สอดเข้าไปได้เลย สอดเข้าไปได้เลย สบายๆถามว่าทำไมเป็นโพรง เนื่องจากรั้วตรงนี้เป็นรั้วของโครงการ เป็นรั้วของตัวบ้าน รั้วตรงนี้มีเสาเข็มนะครับ ตรงนี้ยืนยันเลยมีเสาเข็ม แต่พื้นไม่มีเสาเข็ม ทีนี้กลับกันตรงนี้ฝั่งตัวบ้าน ฝั่งตัวบ้านเนี่ยตัวบ้านเขามีเสาเข็ม ซึ่งในการทรุดตัวก็จะเกิดขึ้นนี่จะเกิดร่องนี้เหมือนกันนะครับนี่เกิดร่อง ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยจะมีร่องเช่นเดียวกัน แต่ร่องตรงนี้นะครับ จะมีขนาดเล็กกว่าฝั่งรั้ว เนื่องจากเข็มของตัวบ้านจะลงลึกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร แต่ของรั้วนะครับ เราจะลงแค่ประมาณ สาม เมตรเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โครงการนะครับเขาจะไม่ได้ลงเสาเข็มของพื้นด้านหลังตรงนี้ให้ ดังนั้นถ้าจะต่อเติมแนะนำนะครับ พื้นตรงนี้ทั้งหมดเลยให้ลงเสาเข็มจะได้ไม่เกิดปัญหาของการทรุดตัวอย่างแน่นอนครับ